สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับนะ ออกจากเมืองขอนแก่นแล้วครับสีออกเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับนะ ออกมาเริ่ม คลิปจากวัดพระธาตุหนองแวงนะครับอารามหลวงเฮานี่ เก้าสั้นพอดีครับ เพิ่นว่ามีจักสั้นเอาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสั้นพุ่นเด้ นะครับเก้าสั้นเด้นะ ไป นะครับมาเริ่มคลิปจากวัดพระธาตุหนองแวงนี่แหละครับไป เดินทางสีออกทางเลี่ยงเมืองบ่มายังดอกมาจุดเริ่มจุดตรงนี้ นะครับออกจากบึงแก่นนครก็เลี้ยวเข้ามา ตรงโรงเรียนตรงวัด พระธาตุหนองแวงเนี่ยนะครับเนาะเนี่ยนะสาธุสาธุสาธุนี่ครับพระธาตุหนองแวงนะ นี่แหละครับ คลิปจากนี้แหละนะครับพระธาตุหนองแวงเนาะ เพราะว่าเราก็สิเลี้ยวซ้ายออกไปทาง ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นนี่แหละนะครับนะนี่ นะครับเริ่มจากบึงแก่นนครเด้อครับบางหันเด้อหันหลังให้บึงแก่นนครนะครับ โอ้เขตงามแท้นะครับ สิมุ่งหน้าออกนี่ ถนนพาเมืองออกมานี่แหละครับถนนกลางเมืองผ่านมานี่แหละ นะครับ เฮาก็สิออกไปนี่ละ ออกจุดนี้ละนะครับเฮาก็สิออกจุดนี้ ออกหน้าวัด ทางเขาวัดพระธาตุวัดนาหนองแวงนี่แหละนะครับนะ นี่นะครับ นี่ นะครับอ่ะมุ่งหน้าไปเลยครับว่าสิไปเชื่อมกับถนนเลี่ยงเมือง ขอนแก่นพอดีนะครับ ลงเส้นนี้นะครับนะ ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นนะครับนะ นะครับไปลาดลาดลาดเลยพี่น้อง ไปดูกันเลยนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่น นะครับ ก็คือง่ายๆผมมุ่งหน้าไปทาง อ่า เขาเรียกว่าท่าพระเนาะ ทางนั้นนะครับ สิมุ่งหน้าออกไปทางท่าพระทางเมืองเก่าพุ่นนะครับนะ หันหลังให้ตัวเมืองขอนแก่นแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าพี่น้องเคยมาวัดพระธาตุหนองแวงก็สิจำได้เนาะครับออกมาเลี้ยวซ้ายมือออกมาเลยนะครับ ออกจากบึงขึ้นมานะครับ แล้วนี่ก็มุ่งหน้าไปทาง ถนนเลี่ยงเมืองด้านทางเมืองเก่านะครับ บรรยากาศนะครับนะ แล้วก็ไปเบิ่งถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งโดนแล้ว จักเป็นจั่งใดแน่มีการขยายถนนอิหยังแน่ มีการปรับปรุงแก้ไขอิหยังบ่นะครับในถนนเนาะ นะครับไปเบิ่งนำกัน นะครับเป็นจั่งใดแน่ นะครับ โอ้รถหลายนะพี่น้องโซนนี่แหมรถมาหลายแต่ฮะ เป็นอิหยังโซนนี่เป็นอิหยังคือจั่งรถมาหลายเป็นตลาดบ่ นะครับเป็นตลาดอะไรบ่ นะครับเนาะสงสัยจะเป็นตลาดเอ้ามีธงมากมายเนี่ย มีบุญอิหยังเนาะพี่น้องเขาจะมีบุญอิหยังเนาะนี่เนาะ เห็นบ่ ธง ธงศาสนาธง มีธงอิหยังโอ้ แสดงว่า วันวันพ่อที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับวันพ่อที่ผ่านมานั่นน่ะซ่อมเบิ่งเนาะ ครับสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอ่า ถนนเลี่ยงเมืองเมืองขอนแก่นนะครับ ด้านทางทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นเนาะ ที่มุ่งหน้าไป พุ้นละ เชื่อมถนนมิตรภาพ ทางเลี่ยงเมืองพุ้นล่ะครับเนาะ ตอนนี้แล่นมาฮอดสิฮอดไฟแดงแล้วนะครับสิฮอดไฟแดง อ่าสิมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองเก่าเอ่อ ไปเมืองเก่าขอนแก่นนะครับนะเส้นนี้ทะลุไปท่าพระได้เลยนะครับนะ ทะลุไปทางท่าพระได้เลยนะครับนะ พี่น้องก็ชมให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆกันเด้อครับเด้อ เพราะว่า Winya พาเที่ยวนี่ก็ ไปไสก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับคอยติดตามหมู่บ่เซานะครับนะ นี่นะครับเมืองเก่าเลยเด้ออยู่ข้างหน้านี่ไฟแดง ไฟแดงอยู่ข้างหน้าเลยเด้อพี่น้อง โอ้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 โทษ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  นะครับ อืม โอ้โอ้โอ้รถขับรถเนาะต้องมีน้ำใจกันเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาก็ไปแต่อย่างเดียวแล้วผู้ขับรถเขาเจ้าก็จะกลับเนาะ อืม เอาอีหลาคือบ่ไป เอาอีหลาบ่ไปติ พอสิให้ซาเล้งไปนะครับเนาะ นะครับกันตรงไฟแดงตรงพูดก็ไปทางท่าพระไปทางเมืองเก่าเนาะ นะครับคันเฮาเลี้ยวซ้ายออกกาฬสินธุ์หมายเลขถนนก็ สองสามศูนย์นะครับนะคันตรงไปนครราชสีมาหมายเลขสองคือ ถนนมิตรภาพเองนะครับ Winya สิไปทางนี้นะครับหมายเลขถนนสองสามศูนย์ นะครับ สองสามศูนย์นะครับ คือถนนเส้นสองสามศูนย์นี่คือถนนเลี่ยงเมืองเลยนะครับนะ นะครับไปทางชุมแพอุดรธานีนี่แหละนะครับนะ สิไปเส้นนี้นะครับ คอยติดตามนะครับ นะครับ ขัดไปทางออกซ้ายมือนี่เขาก็ไปตากาฬสินธุ์นะครับไปกาฬสินธุ์ได้สารคามได้เนาะเส้นนี้ก็ได้นะ ไปถึงยังตลาดได้นะครับไปทางยังตลาดได้นะครับขันตรงไปก็ไปเมืองเก่าคุณละข้ามสะพานเข้าไป เชื่อมกับถนนมิตรภาพจุดนั้นเลยเข้าสอกขวามือนี่ครับไฟแดงไฟเขียวเลยออกขวามือขึ้นสะพาน ผ่านอ่า เขาเรียกว่า ผ่านบขสสามมาละนะครับออกโซนนั่นเนาะ ตอนนี้อยู่เฮาหันหน้าไปทาง ทิศใต้ของจังหวัดขอนแก่นเนาะ นะครับหันไปทางนี้ก็ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศใต้ นะครับ เฮาสิไปทางทิศตะวันตกแหมตะเวนเห็นปะ หันตะเวนเห็นปะพี่น้องนะ ตะเวนเหลี่ยมเมาๆอยู่นะ นั่นแหละครับนะ ก็คือเฮาสิออกไปทางทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่น นะครับ เว้ย ขอโทษโทษพี่น้องกล้อง ครับไปไฟเขียวแล้วพี่น้อง ไปโลดนะครับตรงไปก็ออกเมืองเก่านะครับ เขาเลี้ยวขวา วับนะครับ ไปทางบขสสามหรือไปทางชุมแพไปทางเมืองอุดรได้นั่นแหละครับนะนี่ นะครับเฮาก็อยู่ในโหมด เขาเอิ้นว่า อ่า เขาเอิ้นว่ายังอ่ะ ไอ้ถนนเลี่ยงเมืองด้านทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นนะครับนี่ตะเวนพุ่น หมอกกอกอยู่โหเห็นบ่คนมีกิ่งอยู่พุ่น นะครับฝนกำลังมามืดตึ๊บพี่น้อง นะครับอ้าวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ยามมื้อแลง ห้าโมงแลงห้าโมงนะครับห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับนะ ครับ นี่ครับถนนเลี่ยงเมืองเด้อนี่ครับถนนเลี่ยงเมืองเขาบ่เข้าเมือง คันไปช่วงนี้สี่โมงห้าโมงนี่บ่ต้องห่วงเลยเมืองขอนแก่นนี่ รถบ่กระดิกเลยนะครับมิดจัดทั้งบ่ได้แล่นจังซี่เด้ ติดงึกอยู่หั่นแล้วส่วนสิไปได้มาได้เนาะ ครับ อ่า Winya เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่เซาดอกนะครับอยู่ในเมืองขอนแก่น เดี๋ยวก็สิมาถ่ายเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ Winya พาเที่ยวก็จะเพิ่มเบื่อ Winya พาเที่ยวเด้อ Winya พาเที่ยวก็ไปไสก็สิถ่ายให้เบิ่งสิล่ะ ถ่ายหันถ่ายนี่ให้เบิ่งอยู่บ่เซานะครับนะ เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆนะครับให้แล้วให้แล้วหน้าอีหลีล้อดีๆแล้ว จังไปลุยต่างจังหวัดไกลๆเนาะครับเนาะ นะครับเนี่ยถนนสะพานนี่คือเขาข้ามถนนมิตรภาพด้วยครับเด้อเนี่ยถนนมิตรภาพออกจากขอนแก่นนี่นี่ครับนั่นมาจากขอนแก่นออกไปทางนี้นะครับบขสสามก็สิอยู่ ซ้ายมือเฮาไฟแดงข้างหน้านี่ครับอยู่ซ้ายมือเนาะ เห็นว่าเขาอยู่เลนกลาง เลนไปชุมแพอุดรเนี่ยสองศูนย์สามเนี่ยครับ ขอนแก่นฮะต้องยูเทิร์น เขาต้องกลับรถตรงนี้เพื่อไปลงขอนแก่นเด้หันที่เขาเมืองขอนแก่นนะเนี่ย คือรถคันเก๋งคันเนี่ยนะครับเพิ่นก็ สิเลี้ยว ขวาเพื่อเข้าไปในเมืองขอนแก่นนะเนี่ยบขสสามนะครับ นี่ นะครับบขสสามอยู่ข้างหน้าเฮาเนี่ย นี่นะครับเนี่ย จอดเป็นแถวนี่แหละบขสสามนะครับเนาะ นะครับนี่ นะครับบขสสามเอาไฟแดงบ่มีตัวนี่ไหม ยาวเลยยาวไปยาวไปเห็นไฟแดงบ่มี ไฟแดงบ่มีหลีพี่น้อง คิดว่ามันติดไฟแดง นะครับ เดี๋ยวนะครับเด้อคลิปนี้ก็เลยซื้อว่าพามาติดตามถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นด้านทิศตะวันตก นะครับ เป็นยังไงบ้างมีการซ่อมแซมมีการ ทำ มีการขยายถนนหรือทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือไม่นะพี่น้องเนาะ ครับฝนกำลังมามืดตึ๊บเลยพี่น้อง โอ้ยสมซื่อถนนเลี่ยงเมืองเลยพี่น้อง แล่นไปเต็มที่นะครับ เอาที่สบายใจเลยแหละเนี่ยครับพี่น้องโอ้ ผู้เพิ่นใส่มักความเร็วเนี่ยเอา จัดไปเลยนะครับผู้มักความเร็วนะครับเนาะ จัดไปเลยจัดไปเลยนะครับ โอ้ยแล่นเต็มที่เลยครับ แปดเก้าสิบแล้ว Winya ก็บ่อยากแล่นเร็วนะครับเพราะว่ามันมีกล้องเพิ่นบอกว่าจับความเร็วอยู่เนาะ ติดป้ายไว้อยู่หั่นจับความเร็ว นะครับ ขนมจีนปูนะเอ้า โอ้มันเป็นตา แซ่บนัวแซ่บนัวแท้นะครับนี่เมืองขอนแก่นอยู่ด้านขวามือนะครับเด้อ ตอนนี้ Winya อยู่ถนนเลี่ยงเมือง ทางทิศตะวันตกของเมืองขอนแก่นนะครับ ชัยภูมิออกซ้ายมืออุดรธานีตรงไปขอนแก่นเข่าขวามือนี่แหละครับอยู่ข้างหน้าเฮาเนี่ย นี่ก็คือถนนไฟแดงนี่นะครับเป็นคือไฟแดงออกไปทางเชียงยืนนะครับเอ้ยทางพะยืน นี่ครับ นะครับหันหันเลี้ยวขวา หันไฟแดงตัวนี้เลี้ยวขวาเข้าไปนี่ก็เข้าไปเมืองขอนแก่นนะครับไปทะลุตรงอ่ะ เขาเอิ้นว่า อ่าตรงตลาดปฐมมงคลนั่นน่ะนะไอ้เมืองทองนี่ไงสีเมืองทองนะครับนะคันออกซ้ายมือก็จะไป ทางอำเภอเอ่อทางจังหวัดทางอำเภอพระยืนนะครับออกไปชัยภูมิได้นะครับนี่ เนี่ยทางขอนแก่นทางนี้นะครับนะตอนนี้ Winya หันหน้าไปทางเมืองอุดรเด้อ หันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วบัดนี้นะครับนะเฮาเฮาออกเลียงเมืองกันบ่ ตะเวนที่ทางพี่นะครับทิศตะวันตกที่ทางพี่เบีย พุ่นเห็นแต่ตะเวนมองกองอยู่พุ่นนะครับนะ นะครับ ก็คอย นะครับก็คอยติดตามให้กำลังใจนะครับว่ารถก็ยังหลายอยู่นอกเมืองออกมา <laughs> ได้พี่น้อง ออกเมืองมาว่ารถสิบ่ติดก็ยังติดคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดรถเมืองขอนแก่นก็หลาย นะครับบ่ว่ากันล่ะเพราะว่า เมืองขอนแก่นนี่ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ อ่าก้าวกระโดดเขาจะว่านะครับ อ่า มีนักวิชาการหรืออ่านักวิเคราะห์ เศรษฐกิจต่างๆนะครับเขาจะบอกว่าเมืองขอนแก่นเป็นเมืองที่ เจริญแบบสุดๆแบบเจริญแบบแบบก้าวกระโดดนะครับ แต่ Winya เป็นเด็กน้อยแถวเนี่ยเป็นป่านี่ครับเด้อเป็นป่าเด้นี่ บ่ได้มีถนนสินะครับตะกี้ออกมานี่เป็นป่านี่ครับ สิออกไปอำเภอเชียงยืนนี่เป็นป่านะครับถนนสวนเล่นน้อยๆนะครับ และลิดๆไปนี่ถนนเลี่ยงเมืองก็บ่มี นะครับเบิ่งดูพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้ สุดยอดนะ เอาคอยติดตามเบิ่งสิเป็นจังไดแน่พุ่นเอารถเบิ่งรถย่วยๆอยู่ รถแล่นย่วยๆอยู่พี่น้องเห็นปะ นะครับ พุ่นนะ นะครับย่วยย่วยอยู่ อืม เอาเดี๋ยวก็คอยติดตามว่า อ่าคลิปสมัญญา Winya สิตัดนะครับฮอดไสฮอดหันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อืมเพราะว่ามันสิยาวเห็นไหมครับ อยู่ทางซ้ายมือ Winya นี่ที่รถไทยแลนด์ไปนั่นแหละครับไปทางอำเภอเชียงยืน นะอำเภอพะยืน นะครับเนี่ยขอนแก่นเฮาสิอยู่ด้านนี้นะครับเนี่ย นะครับขอนแก่นสิตรงมานี่คือเฮา ตอนนี้เฮาอยู่ถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็บ่ทันเห็นงานก่อสร้างอหย่างนี้ครับ นะครับบ่ทันเห็นงานก่อสร้างถนนก็ สวยงาม เปรียบๆนะครับนะครับ ดีนะผมว่าโครงการถนนเลี่ยงเมืองนี่ผมว่าดีมากๆเลย เพราะมัน มันมันเป็นอีหยังที่ดีมากสำหรับ คนใช้รถใช้ถนนนะครับ ผู้เขาเจ้าเร่งด่วนแม่นบ่ผู้เขาเจ้า เร่งด่วนเนี่ยเขาเจ้าเข้าในเมืองอะรถติดอยู่หั่นเป็นชั่วโมง ชั่วโมงจังซี่นะครับก็เสียเวลามากมายเด้แม่นบ่ นะครับ ก็เป็นเป็นถนนเลี่ยงเมืองก็ดี สำหรับพี่น้องสิเดินทางไปไกลๆเนาะ นะครับ เอา Winya ก็สิออกเลนซ้ายจักหน่อยนะครับ แล่นเลนขวาคักหลาย ความเร็วโหบภาพ จับภาพให้พี่น้องเบิ่งก็สิบ่ได้สวยงามเนาะ นะครับอาจสิมืดจักหน่อยนะครับ มันเป็นขี้ฟ้ามืดตึ๊บนะครับ ฝน ฝนมันมาทาง เขาเรียกว่าทางที่ด้านทิศตะวันตกเนี่ยฝนมันมานะครับ อืม อ๋อ มีแมคโครน้อยจอด ซ่อมอีหยังเนาะ เฮ็ดอีหยังเนาะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องนำ นะครับ ก็มันมีรถแมคโครน้อยๆ เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังบุครับข้างทางนะครับ เลนขวาสุดเลยนะ นะครับ ก็บ่ทราบรายละเอียดว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังเนาะ นะครับ ขับรถไม่เห็นพอดี นะครับ นี่เห็นบ่นี่ครับ ให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดคู่มื้อหรือเปล่า นะครับ ห้าโมงกว่าแล้วก็ คนงานก็เริ่มเลิกงานแล้วนะครับเนาะ เริ่มเลิกงานแล้ว นะครับ ผู้ปกครองก็เลิกจากงานก็ไปรับลูกที่โรงเรียนเนาะ พอบางที เอาพาลูกไปส่งโรงเรียนแล้วกลับมาเฮ็ดงาน โรงงานเลิกห้าโมงแลง ห้าโมงเย็น ลูกก็ต้องนั่งท่าตั้งแต่สี่โมงฮอดห้าโมงกว่าๆเนาะ พ่อแม่ถึงได้ไปรับลูกได้นะครับนะ มันตามยุคตามสมัยนะครับนะ ครับผม พ่อแม่เฮ็ดงานก็เพื่อครอบครัว นะครับ สร้างครอบครัว นะครับ เพราะว่าหนึ่งเพื่อลูกเรียน สูงๆหน่อยจะได้ทำงานที่ดีนะครับ เงินเดือนที่สูงขึ้น ก็จะได้ช่วยพ่อแม่ได้นะครับนะ ก็ ฝากถึงลูกหลานทุกคนเด้อที่ตั้งใจเรียนเด้อนะครับ พ่อแม่ ทำงานเหนื่อยๆก็เพื่อ จะให้ลูกเรียนสูงๆเพื่อได้ทำงาน แล้วมา ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวนะครับ อันนี้ที่ตามคลิป Winya อยู่ก็เก็บไปคิดเด้อครับเด้อนะครับ มีโอกาสได้เรียนก็เรียนเถอะนะครับนะ ดีกว่าบางท่านเด็กๆบางคนอยากจะเรียนอยากจะเรียน แต่พ่อแม่ก็ไม่มีโอกาสให้ลูกเรียนเพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากถึงทุกท่าน นะครับ หรือเด็กนักเรียนทุกคนนั่นแหละครับที่ กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับตั้งใจเรียนตั้งใจสมันศึกษาหาความรู้นะครับ มีเวลา เช้าก็ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ เป็น คนเรียนเก่งๆได้พัฒนา เรียนจบมาได้พัฒนาทำงานดีๆเนาะ นะครับ โอ้คือ นี่มันก็ ก็สิยี่สิบนาทีแล้วนะครับโอ้ยี่สิบกว่าแล้วตัวนี้ไหม พอท่านนะครับนะแต่ก็ติดตามอ่าตอนนี้ถึงอ่า เทศบาลเขาเรียกเทศบาลบ้านเป็ดเขาเจ้าเฮ็ดดีๆบางหอระฆังเขาเจ้าสูงกูโด สูงบักใหญ่เนี่ยเห็นป่ะ บ้านเป็ดนะครับบ้านเป็ดเด้อเนี่ยชาวบ้านเป็ดเด้อเนี่ยขอต้อนรับสู่ ขอ ต้อนรับท่านด้วยความยินดีนะครับที่เทศบาลบ้านเป็ดนะครับนะขอนแก่นอยู่ด้านขวามือ นะครับตรงไปกับออกพุระถนนมิตรภาพ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นบ้านเป็ดนะครับถนนเส้นนี้ก็ไปทะลุพุ่นอ่ะได้ นะครับไปทะลุทางอ่ะเขาเอิ้นยังอ่ะ อ่า อย่างน้อยพี่น้องจำบ่ได้แล้วลืมแล้วนะครับ ลืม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  นะครับผม Winya พาเที่ยวกับบ่มีหยังหลายดอกอยากให้พี่น้องมาเห็นบรรยากาศที่ Winya มาไป นะครับจากถนนเลี่ยงเมืองที่ Winya มานี่ก็ หวังสิลบรถอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น ออกมานี่มันมันก็บ่ติดนะครับถนนเลี่ยงเมืองนี่ขับได้สบายเลยแต่ว่าความไกลก็สิไกลกว่าหมู่จักหน่อยเนาะไกลกว่าในตัวเมืองแต่มันก็บ่เสียเวลารถติดนะครับเนาะแล่นได้สบายก็ติดไฟแดงแน่เล็กๆน้อยๆนะ สองสาม นาที โอ้ย สายคลิปคลิปที่แล้วถ้าพี่น้องที่ตามเนาะ ไฟแดงนึงนี่ เออแม่นแท้แม่นเจ้าหน้าที่เพิ่นมา นะครับเขาเจ้า อ่าเจ้าหน้าที่มาดูแลเนาะดูแล อ่าไฟแดงเนาะไฟจราจรนะครับ ก็ต้องเปิดปิดเองนะมันต้องใช้เวลาถึงห้านาทีถึงสิบนาทีก็มีเพื่อระบายรถเนาะตอนเช้าเนาะ นะครับนั่นแหละติดตามคลิป Winya พาเที่ยวก็สิได้ความรู้ นะครับก็สิได้รู้ต่างๆเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกสาย นะครับทุกทุกสายทุกคนนั่นแหละที่คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเนาะ Winya พาเที่ยวขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ดีใจด้วยครับเฮ็ดคลิปออกไปแล้วมีพี่น้องติดตามคอมเมนต์ เฮานะครับเข้ามาคอมเมนต์คุยกัน เข้ามาแบ่งปันความคิดเห็นนำกันเนาะครับเนาะ ดีใจนะครับ Winya พาเที่ยวก็ดีใจเนาะ นะครับ อ่าข้างหน้าเฮานี่เป็นสะพานข้ามถนนหมายเลขสิบสองนะ คันออกเห็นว่าหมายเลขสิบสองก็คือไปชุมแพนี่เห็นมั้ยนะครับ ออกซ้ายมือเด้อคันไปชุมแพออกซ้ายมือนี่ที่รถปิกอัพคันนี้เปิดไฟแบบๆอยู่นี่เห็นไหมครับนี่ นะเนี่ย เนี่ยออกไปตรงนี้เลยออกไปชุมแพนะครับออกไปตรงนี้เลย นะครับมันมาเฮาสิไปสนามบินกะ มาขึ้นตรงนี้นะครับ มาขึ้นทางนี้เลยนี่สนามบินนี่ นะครับขอนแก่นเนี่ยเฮาก็ออก ลงสะพานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือเลย คันออกขอนแก่นมากคือออกเส้นนี้คันเนี่ยครับตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมสวออยู่นี่ ไปทาง ชุมแพไปทางโน้นนะครับออนไลน์เลยนะครับ นี่แหละไปสนามบินเขาก็โค้งลงนี่รอดนะครับโค้งไว้ลงนี่รอดข้างหน้าเนี่ย โค้งนี่ก็ไปรอดใต้สะพานกันแล่นเข้าไปหน่อยนึงเข้าไปทางเมืองขอนแก่นก็เข้าไปสนามบินได้เลยนะครับนะ นะครับ บ่บ่ทันบ่ทันมีนะครับบ่ทันมี ว่าสิสิมีการก่อสร้างเนาะครับขับมา ตั้งแต่ วัดหนองแวงออกมานะครับ ก็มาถนนเลี่ยงเมืองมาตลอด ผ่านบขสสามผ่านไฟแดงไปพระยืน แล้วก็ผ่าน ข้ามถนนหมายเลขสิบสองไปชุมแพก็ข้ามมาแล้วข้ามสนามบินก็ข้ามมาแล้วนะครับมุ่งหน้าไปทาง พุ่นละครับออกไปทาง อ่าเขื่อนอุบลรัตน์บ้าน Winya พาเที่ยวพุ่นละนะครับนะก็บ่ทันมีการก่อสร้างบ่ทันมีการ ขุดถนนต่างๆนะครับเนาะ นะครับ พุ่นนะโอ้ยแล่นได้เต็มที่เด้อพี่น้อง ใช้ความเร็วได้เต็มที่ นะครับ ครับ เอาแต่ละพี่น้องมันคือสิยาวเนาะมันยานยามันยาวเนาะมันกินยาพี่น้องสิเบื่อเนาะ เอาพ่อหมอหมอหอมหอมปากหอมคอ ก็สรุปเลยนะครับว่าถนนเลี่ยงเมือง ขอนแก่นด้านทิศตะวันตก ยังไม่มีการซ่อมแซมถนนยังไม่มีการขยายถนน แล่นได้บักเร็วเลยบักติ้วได้เลยนะครับนะ ผู้ใดฟ้าวๆ ก็แล่นได้โลดนะครับออกมาแล่นได้ สบายสบายเลยแหละนะครับนะ นะครับ ก็ว่าท่านเชื่อมดูนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งคลิปต่อไปว่า ถนนเลี่ยงเมืองไปเชื่อมกับถนนมิตรภาพแล้ว หลังจาก ถนนมิตรภาพออกไปทาง อุดร ถนนจะเป็นจังใดมีการซ่อมแซมหรือชำรุดเสียหายแบบใดคอยติดตามด้วยครับคลิปต่อไปเด้อนะครับคลิปต่อไปคอยติดตามนะครับเด้อคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดี ครับ กับผม